สวัสดีค่ะ ร้านขวัญมอเตอร์ซาวด์ค่ะ กับ Honda ADV 350 คันนี้นะคะ คันนี้ที่แรกค่ะ ตั้งใจมาติดตั้งไฟสปอตไลท์แค่ 50 วัตต์เท่านั้น <laughs> มาจากเพจน้องบูมนี่เองนะคะทำไปทำมาค่ะ มาวัดหน้าร้านแล้วก็จบๆไปเลยค่ะกับ 4 ดวงเนาะ
ไม่ต้องป้ายเองนะ
ป้ายตัวเองค่ะทางร้านไม่ค่อยขายของ
โอเคมาดูหัวใจก่อนดีกว่านะ หัวใจเราก็คือนี่ครับการเดินสายไฟจะเป็นสายไฟสีดำนะเป็นเอกลักษณ์ของทางร้านนะดีเลย์อยู่ตรงนี้
นี่ ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แยกขาวแยกเหลืองแยกไฟสูง
ค่ะ
บาลาดอยู่นี่นะครับสายก็จะมีท่องูท่อผ่าอะไรอย่างนี้โอเคแล้วก็สวิตช์ก็จะเป็นอย่างนี้
ค่ะ ค่ะ
โอเคแยกขาวแยกเหลืองแยกบนแยกล่างนะครับสองคู่มาดูกันเลย
ประมาณนี้เลย ใช่ค่ะ ข้างบนอยากจะขาวนะคะ ข้างบนเปิดขาวข้างล่างเปิดเหลืองได้หมดนะคะ ข้างล่างเปิดเหลืองข้างบนเปิดขาวได้หมด แต่ถ้าเวลาพักไฟเนี่ยจะติดพร้อมกันเลย 4 ดวงแบบนี้เลยนะคะ ข้อดีของการต่อพักไฟก็จะเป็นแบบว่าต่อไว้ไล่รถอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ที่เขาไม่หลบให้เรานะคะ เป็นประมาณนี้นะคะ
โอเค
เป็นตำแหน่งนี้ค่ะ ยึดกับ crash bar 1คู่แล้วก็อีกคู่หนึ่งเป็นที่โช้คแบบนี้ค่ะพร้อมกับนวัตกรรมใหม่ใช่ไหมพี่ขวัญ
มาตรการใหม่ ใหม่แล้ววะ
กล่อง
อ๋อเดี๋ยวกล่องเดี๋ยวนี้อีกกล่องอีกคลิปหนึ่งเลย
อีกคลิปหนึ่งเลยอันนี้ขอดีรีวิวไฟก่อนนะคะ
โอเค อยากรู้ติดตามไปคลิป2โอเค
ติดตามไปที่คลิป2ดูการเก็บงานการเดินสายไฟเป็นประมาณนี้เลยนะคะ โอเคค่ะ ลูกค้าท่านใดสนใจค่ะ อย่างแต่ละคันเนี่ยคุณพี่เจ้าของรถคันนี้ก็บอกว่าให้เราบอกเวลา อย่างคันนี้จริงๆ ถ้าตามแผนเลย
ประมาณ45 นาที
ใช้เวลาติดตั้งประมาณ 45 นาที1ถึง 1 ชั่วโมง
ตอนนี้อันเนี้ย 4ดวงนะครับผมนะก็ประมาณชั่วโมงครึ่งแล้วกันนะ
ใช่ อันนี้คือคุณพี่เขามาเพิ่มหน้าร้านก็เพิ่มวงจรเข้าไปใหม่ก็ต้องติดตั้งเพิ่มมาก็ใช้เวลาประมาณ
ชั่วโมงครึ่ง
ชั่วโมงครึ่งถึง2ชั่วโมงโดยประมาณเนาะเอาละลูกค้าท่านใดสนใจอยากติดตั้งไฟสปอตไลท์ค่ะ ไม่ว่าคุณจะขับรถอะไร CC ไหนขอให้มั่นใจในร้านขวัญมอเตอร์ซาวด์ได้เลย โอเค สวัสดีค่ะ